L5018SP ครับผม คันนี้มีอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ ราคาเพียง 599,000 บาท รถจดทะเบียนปี 65 นะครับคันนี้ สภาพใหม่มากครับ สภาพ 95% นะครับผม ยางสวย 4 เส้น สีกระทะล้อเดิมๆเลยนะครับ สีสายไฮดรอลิก สีหัวน็อตนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ ด้านหน้าก็ ดันมานิดเดียวนะครับ ใบดัน มีกาด ติดมาด้วยนะครับ แล้วก็ท่อนะครับผม ท่อ ซื้อจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้ สภาพสวยมากครับ เดิมๆเลยนะครับ รถปี 65สภาพคานล่างก็สวยอยู่นะครับ เดิมทั้งคันเลย ไปดูผานครับ ผานเป็นผาน6นะครับ ใบ24นะครับ ผาน6ใบ24สภาพการไถก็ใช้งานมาน้อยๆครับ ตัวนี้นะครับ ไถมานิดเดียวนะครับ ใบผานยังใหม่อยู่ ดูด้านหลังครับ สวยๆนะครับ มาร์คหัวน็อตก็เดิมๆนะครับผม ตัวนี้ซีลไม่เคยผ่านะครับ ซีลล้อหลังนะครับ ไม่เคยผ่าถอดออกมานะครับ PTO คอลากก็ยังมีมาร์คน็อตอยู่เลยนะครับผม เดิมโรงงานนะครับ รถคันนี้ เดิมโรงงานเลย ตัวใหม่นะครับ กล่องเครื่องมือใหญ่นะครับ แล้วก็จ่ายไฟ 12 รุ่นใหม่ก็สวยๆเลยนะครับ ขัดนิ่มขึ้น ฝั่งจับมี2ฝั่งเลยนะครับผม รถปี 65 นะครับ การทำงาน 435 นะครับ 435 ไม่มากไม่น้อยครับ ดูสภาพเป็นหลักครับผม ใหม่มากๆนะครับ รถคันนี้ ถือว่าใช้งานมาน้อยนะครับ เบาะนุ่มนะครับ เบาะนุ่ม หลังบ่อก็มีถลอกตามการใช้งานมานะครับผมวางประแจเลื่อนวาง พวกสลักนะครับธรรมดามีการถลอกมานะครับ เราดูสภาพรถเป็นหลักนะครับ 599,000 ครับพร้อมโรตารี่นะครับ คุ้มๆเลยครับผม รถก็พร้อมใช้งานครับผม ผานหลังสวยมากนะครับ ยางสวย คานล่างสวย ด้านหน้าด้านมานิดนึงครับ ธรรมดาครับรถเกตรถไถครับ ที่ขาดไม่ได้ครับผมโรตารี่ครับไปชมกันเลยครับ โรตารี่เป็น RX 183F นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ ดูใบโรตารี่ครับ ก็มีปั่นมาบ้างครับใบโรตารี่นะครับ โรตารี่ตัวนี้นะครับ สนใจมาดูรถได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้า ตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ร้านเราขายเป็นเงินสดแล้วก็จัดธกสได้นะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ รถปี 65 ทำงาน 400 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นราคา 599,000 ครับ อุปกรณ์ครบมือเลยนะครับ เบอร์โทร 0979712677 ครับ 0979712677 แล้วก็ 0981053971 ครับ L5018 Special นะครับ Special SP นั่นเอง มี 2 คันนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ลูกค้ามาลองดูได้เลยนะครับ สวยทุกคันนะครับ ไม่แพ้กันนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ 599,000 บาท